หลังจากปี 1964 ที่ kawasaki สร้างมอเตอร์ไซค์คันแรกออกมา และความทะเยอทะยานของพวกเขาก็ยังไม่จบอยู่เพียงเท่านั้นครับ ด้วยทุนและชื่อเสียงที่สั่งสมมาจากยุคเก่าจากตระกูลซามูไร บริษัท kawasaki ในชื่อเต็มคือ Kawasaki Heavy Industry จำกัด ได้มุ่งหน้าในการสร้างรถมอเตอร์ไซค์และสร้างชื่อเสียงตามสูตรสำเร็จไปอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านยอดขายและการแข่งขัน ในช่วงนี้ kawasaki มีรถรุ่นซามูไร A1 และ A7 อยู่ แต่ก็เป็นเพียงรถ 2 จังหวะขนาดกลาง โดยมีความจุอยู่ที่ 250-350 ซีซี ซึ่งในขณะนั้นทาง Honda และ Suzuki ได้ขยับไปทำรถเครื่องยนต์ความจุที่ 450 ขึ้นไปแล้วครับ และทางตลาดอเมริกาเจ้าเก่าก็หวังได้รถเครื่องใหญ่เพื่อง่ายต่อการใช้งานในภูมิประเทศอันกว้างขวาง ทาง kawasaki ก็เป็นค่ายใหญ่ครับ จึงไม่รีรอที่จะออก production ใหม่ในทันที ในปี 1967 kawasaki เปิดตัวรถจักรยานยนต์ 2 จังหวะแบบ 3 สูบออกมา โดยให้ชื่อโปรเจกต์ว่า N100 Plan ซึ่งจะเป็นรถจักรยานยนต์ความจุ 500 ซีซี เป้าหมายของมันคือต้องทำ1ส่วน4ไมล์ได้ภายในเวลา 13 วินาที และต้องมีกำลัง 60 แรงม้า นับว่าตั้งเป้าหมายไว้สูงใช้ได้เลยครับสำหรับรถ 4 จังหวะ แต่ด้วยความที่ยุคนั้นยังไม่มีการควบคุมมลภาวะ ทั้งทางอากาศและทางเสียง อีกทั้งเรื่องปัญหาน้ำมันแพงยังไม่เกิดขึ้นในยุคนั้นครับ รถ 2 จังหวะจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่ทั้งฝ่ายผู้ผลิตและผู้บริโภคเลือกใช้ โดยแผนการทำเครื่องใหม่ มีการใช้เครื่องของ Samurai A7 รุ่นก่อนมาเพิ่มจำนวนกระบอกสูบมันดื้อๆอย่างนั้นเลยครับ โดยมีการพัฒนาออกมาทั้งกระบอกสูบคู่และ 3 สูบ จนในปี 1968 ทางมหาวิทยาลัยโอซาก้าได้ทำการวิจัยแล้วว่าเครื่องยนต์ 3 สูบจะทำให้ได้ประสิทธิภาพการทำงานที่ดีที่สุด ในปี 1968 นี่เองครับ ที่การทำรถจริงเริ่มขึ้น โดยมันมาในชื่อ H1A และด้วยความที่มันเป็นโมเดลที่ 3 ที่ทำออกมาสำเร็จ จึงใช้ชื่อเต็มว่า H1 Mark III โดยมี Mark 1 และ Mark II ที่ยังไม่ปล่อยออกมา ตามที่วางแผนไว้ให้เป็นรถที่มีขนาดความจุที่น้อยกว่า เพื่อขยายฐานการตลาดให้กว้างขึ้น หน้าตาของมันถูกดีไซน์แบบรถ sport bike ไฟหน้ากลม ไมคู่ ท่อคู่ออกซ้ายขวา ท้าย racing และไฟท้ายกลมดูโฉบเฉี่ยว พร้อมด้วยเครื่องยนต์ 3 สูบ ขนาด 500 ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศที่มีประสิทธิภาพอย่างดี ในการทดสอบจริงมันสามารถวิ่ง1/4 ไมล์ได้ที่ 12.8 วินาทีที่ความเร็ว 199.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นทำให้มันสามารถลบความท้าทายที่ทาง kawasaki ตั้งไว้ได้สำเร็จครับ แม้ทางนิตยสาร The Cycle World ของทางสหรัฐจะนำไปทดสอบแล้วทำได้เพียงแค่ 191.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ตามแต่นั่นก็ทำให้เป็นที่พูดถึงด้านความทะเยอทะยานในการปั้นรถให้แรงของ kawasaki ทั้งฟากสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ นี่คือที่มาของต้นตระกูล kawasaki Triple ในเวลาต่อมา นอกจากเครื่องยนต์ที่ทำได้ดีแล้วทางนิตยสาร The Cycle ยังได้ให้คำวิจารณ์ในทางบวกอีกว่าระบบเบรกของมันนั้นทำงานได้ดีไม่เหมือนรถรุ่นอื่นๆในยุคนั้นที่มันสามารถหยุดด้วยเบรกหลังเท่าไหร่ก็ได้โดยล้อหลังไม่ล็อก มันสามารถทำยอดขายได้ถึง 110,000 คันโดยภาพลักษณ์จะออกเป็นรถนักเลงรถนอกกฎหมายเจาะกลุ่มวัยรุ่นขาซิ่งได้เป็นอย่างดีครับ อีกหนึ่งสาเหตุคือมันราคาเพียง 999 ดอลลาร์ทำให้เหล่ากระทาชายพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ากูจะขี่แม่งไประเบิดมุมไหนของถนนก็ได้เพราะมันราคาไม่ถึง 1,000 ดอลลาร์ 1970 kawasaki ก็ได้ทำรุ่น H1R เพื่อใช้ในการแข่งขัน World Grand Prix ในรุ่น 500 cc และคว้าที่ 2 รองจาก MV Agusta ครับ ผลตอบรับที่ออกมาเป็นแบบนี้เลยทำให้ kawasaki เร่งคลอดรถในซีรีส์คันถัดไปออกมาในทันที จากที่วางแผนไว้ในคอนเซปต์ Mark 1 และ Mark 2 ตัวจริงก็ได้เผยโฉมไล่เรียงกันออกมาในตระกูล The Triple โดยคันแรกเริ่มจาก S1 Mark 1 250 cc ที่เป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะ รีดแรงม้าออกมาได้ 32 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาที มันมากับรหัสตัวเครื่องชื่อว่า KH250 และนี่ก็คือชื่อที่ต่อมา kawasaki จะใช้ในการทำตลาดครับ มันมีรูปทรงใกล้เคียงกับ H1 Mark III เพียงแต่จะมีขนาดที่สั้นกว่าเมื่อวัดจากฐานล้อ และตัวต่อมาคือ Kawasaki S2 Mark II ก็ใช้ระบบเครื่องยนต์และรูปร่างเช่นเดียวกัน แต่มีความจุเครื่องยนต์ที่ 350 cc ในตัวนี้ภายหลังได้ปรับเป็น 400 cc และเปลี่ยนชื่อทางพาณิชย์เป็น KH 400 เนื่องจากสร้างช่องว่างทางการตลาดระหว่างตัว 250 และนอกจากนี้ยังมีการปรับใช้การจุดระเบิดจากกล่องไฟ CDI อีกด้วยครับ โดยการปรับความจุจะเริ่มขึ้นในปี 1976 จะทิ้งช่วงห่างจาก KH 350 อยู่ 4 ปีครับ ในช่วงปี 1972 ที่ทั้ง3พี่น้องได้ทำตลาดมา ก็ได้มีการเติบโตทางอุตสาหกรรมจักรยานยนต์ในหลายๆค่าย และช่วงนี้นี่แหละครับ ที่กระแสนานาหังบูม หรือกระแส 750 กำลังมา ทาง kawasaki กำลังวิจัย kawasaki Z1 ก็ยังไม่ทันเสร็จดีเลยครับ เลยได้นำตัวสร้างชื่อมาปรับปรุง เพื่อขายให้ทันรองรับตลาดผู้บริโภค มันมากับชื่อ KH750 หรือในนามอย่างเป็นทางการว่า Kawasaki H2 Mark IV ด้วยความจุกว่า 748 ซีซี ทำให้เครื่องยนต์ของมันทรงพลัง และสร้างกำลังได้ที่รอบต่ำตั้งแต่ 3,500 รอบต่อนาที และแรงม้าสูงสุด 71 แรงม้าที่ 6,800 รอบต่อนาทีครับ H2 มากับระบบเบรกที่ดีขึ้น ด้วยดิสเบรกหน้า และยังสามารถติดตั้งเพิ่มเป็นดิสเบรกแบบคู่ได้อีกด้วยครับ ระบบคาร์บูเรเตอร์เป็นระบบฉีดไอเจ็ตซึ่งล้ำหน้ามาก ทำให้ได้รอบเครื่องที่ smooth กว่ารุ่นก่อนๆ และฐานล้อที่ยาวขึ้นทำให้มันนิ่งขึ้นที่ความเร็วสูง แต่กระนั้นด้วยความที่มันเป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะทำให้มันมีความแรงและอันตรายกว่าเครื่อง 750 รุ่นอื่นๆ ในท้องตลาดมากครับ เพราะเครื่อง 2 จังหวะ ลูกสูบขึ้นลง 1 ครั้ง จุดระเบิด 1 ที ต่างกับเครื่อง 4 จังหวะที่ลูกสูบขึ้นลง 2 ครั้ง จุดระเบิด 1 ที นั่นทำให้มันมีฉายาว่า Widow Maker หรือนักสร้างแม่ไม้ครับ เหตุจากถ้าผัวน้องนางคนใดได้ขับขี่ไอ้เครื่องจักรสังหารรุ่นนี้ ก็มีโอกาส 50-50 ที่จะได้ผัวคืนแบบยังไม่มรณา เพราะมันแรงจัดจริงๆครับ นั่นทำให้ยอดประกันสำหรับรถ H1 และ H2 เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากในช่วงปี 1973 ครับ อีกทั้งด้วยชื่อเสียงว่าเป็นรถกินผัวทำให้มันส่งผลต่อยอดขายในภายหลังเป็นอย่างมากด้วยเช่นกัน
โอ้ย มันแฮงสอดแจ้ง
จะขายเสื้อ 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 จะขายเสื้อสติกเกอร์พวงกุญแจ ไซส์ M ไซส์ L 550พวงกุญแจ 150 สติกเกอร์ 120 ไม่เหมือนช่างแม่งเพราะ I don't care
บอสตัน I don't care USA you know.
ในยุคปลายตระกูล KH ได้ใกล้ถึงจุดยุติเนื่องจากวิกฤตการณ์น้ำมันแพงในช่วงปี 1973 นั่นทำให้รถ 2 จังหวะไม่ตอบโจทย์การใช้งานเนื่องจากกินน้ำมันมากกว่า และยังสร้างมลพิษมากขึ้นอีกด้วย แม้จะไม่ได้หายจากไปในทันทีครับ แต่กระแสตอบรับที่ลดลงทำให้ kawasaki KH หรือตระกูล H ค่อยๆจบสายการผลิตไปจนถึงรุ่นสุดท้ายในปี 1980 แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีอีกรุ่นที่เป็นพี่น้องของเหล่า KH ที่ยังถูกสร้างออกมาจำหน่ายอยู่ นั่นคือ KH 125 ที่เป็นรถขนาดเล็ก 2 จังหวะ 1 สูบ ออกแบบมาให้ใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน ระบบดูดอากาศเป็นแบบโรตารี่ดิสวาลแบบที่เคยใช้ในอดีตอย่าง Samurai A7 ที่ถูกนำกลับมาใช้อีกครั้ง แม้จะไม่โด่งดังนัก แต่ก็มียอดขายอย่างต่อเนื่อง โดยในรุ่นแรกจะมีขายแค่เฉพาะในญี่ปุ่น และด้วยหน้าตาที่เท่เหมือนรุ่นพี่ในตระกูล ทางคาวาเลยนำจำหน่ายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียกลางในหลายประเทศด้วยกันครับ โดยการจำหน่ายภายนอกญี่ปุ่นจะใช้ชื่อว่า KH125 GTO โดยคำว่า GTO มาจากคำว่า Gas Transport Only คือใช้เป็นรถขนแก๊สโดยเฉพาะครับ แบบที่เราเห็นกันตอนเด็กๆสัก 20-30 ปีที่แล้วครับ ที่เราจะเห็น GTO นี่แหละใช้ขนแก๊สกันทั้งนั้น เหตุเพราะทาง kawasaki ออกแบบให้มันเป็นรถที่มีอัตราเร่งกลางๆ ไม่หวือหวา แต่มีแรงบิดที่สูง เหมาะใช้กับการบรรทุก อีกทั้งยังบำรุงรักษาง่าย อึด ทนทาน มันตีตลาดดังเปรี้ยง ส่งผลให้ยอดขายพุ่งทะลุชาร์ตไปได้ในหลายประเทศครับ หนึ่งในนั้นคือประเทศไทยนี่เอง ทำให้ kawasaki ออกรุ่นใหม่ๆ ออกมาได้ถึง 4 รุ่น นับจากรุ่นแรกอย่าง KS125 ที่ขายในญี่ปุ่น ก็จะเป็น GTO Mark 1 ไฟหน้ากลม ไฟท้ายแยกไม่มีตูด ส่วน Mark 2 จะไฟหน้าเหลี่ยม ไฟท้ายเหลี่ยม ตูดแหงน Mark 3 ไม่มีครับ ข้ามมา Mark 4 เลย โดย Mark 4 จะเหมือน Mark 2 ทุกประการ แต่จะต่างแค่มีโม่งเหลี่ยมๆ ส่วนรุ่นสุดท้ายจะออกมาในปี 1990 ที่จะกลับมาใช้รูปทรงแบบคลาสสิกอีกครั้ง มันมากับไฟหน้ากลม ไมล์กลม และตูดเป็ด โดยความที่เป็นรุ่นทิ้งทวน มันเลยมีลายที่ขายมากถึง 10 ลายครับ อยากให้ดูไม่ไหวจริงๆ ถึงแม้เจ้า KS125 จะไม่ได้เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบแบบรุ่นพี่ แต่ก็ถูกนับว่าเป็นตระกูล triple เช่นกันครับ และนั่นก็เป็นอีกหนึ่งหมากสำคัญ ที่ทำให้เห็นว่าการเดินทางของตระกูลนี้ได้เดินทางมาไกลมากครับ การกลับมาของชื่อ H2 กลับมาอีกครั้งในปี 2014 กับการรวมสายทางระหว่าง Ninja Range กับ H2 Range โดย Kawasaki H2 คันใหม่นี้มาในรูปลักษณ์ sport bike โดยหวังจะให้เป็นที่หนึ่งของรถสมรรถนะสูง มันมากับเครื่องยนต์ 4 จังหวะ ความจุ 998 ซีซี และอัดอากาศด้วยระบบ supercharge มันเป็นรถที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำลายทุกๆสถิติความเร็วบนโลก มันทำสถิติ1/4 ไมล์ที่ 9.4 วินาที ที่ความเร็ว 244 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในสนามบินโมฮาวีแอร์ แคลิฟอร์เนีย และมันทำลายสถิติความเร็วบนลานเกลือบอนเนวิลที่ 337 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งยังเร็วที่สุดใน Isle of Man TT ที่โด่งดังที่สุดคือสะพานออสมานกาซีที่เป็นสะพานยาวอันดับ 4 ของโลก และ H2 ได้ไปวิ่งทำความเร็วสูงสุดที่ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไว้เมื่อปี 2016 นั่นทำให้ชื่อเสียงของ H2 กลับมาโด่งดังอีกครั้ง และทำให้เจตจำนงแห่งความเร็วถูกสานต่อ แม้ว่าในตัวปัจจุบันจะไม่ได้ถูกมองว่าเป็นตระกูล triple แล้วก็ตาม จากกลิ่น Autolube ในวันนั้น สู่เสียงอัดอากาศของ supercharge ในวันนี้ มันทำให้เห็นแล้วว่า H2 ไม่มีวันตาย